สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้นะครับอยู่กับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท MICHIGA นะครับศูนย์รวมจอ Android ตรงรุ่นจากทั่วมุมโลกนะครับมากกว่า 250 โมเดล วันนี้ผมอยู่กับตัว CHEVROLET CRUZE 2010 ถึง 2015 ในตัวของรถ CHEVROLET CRUZE ตัวนี้เนี่ยนะครับ ปกติแล้วเองเขาจะแถมเป็นเครื่องเล่น CD นะบางรุ่นอาจจะไม่มี USB นะครับบางรุ่นอาจจะยังไม่มีเกี่ยวกับเรื่องจอมอนิเตอร์นะครับเขาจะมีจอด้านบนของเขาเนี่ยนะฮะซึ่งตัวเดิมก็จะบอกอุณหภูมิ บอกชื่อเพลงแล้วก็บอกเรื่องของตัวสถานะเวลาต่างๆ ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะมอนิเตอร์ด้านบนเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพราะปกติเราไม่ได้เล่นแผ่น CD แล้วนะครับเราก็จะมาทำการเปลี่ยนเครื่องเล่นของเขาเนี่ยให้กลายเป็นจอ Android ตรงรุ่นขึ้นมา ตอนนี้ผมก็อยู่กับตัว CHEVROLET CRUZE ที่เป็นจอ Android ชิ้นใหญ่แบบนี้นะครับในตัวจอของเขาเนี่ยเราจะได้เนื้อจอขนาด 9 นิ้วนะครับถ้าเรารวมตัวอะคริลิกสีดำเนี่ยตัวจอจะได้ประมาณถึง 10 นิ้วทีเดียวนะครับพร้อมกันนั้นเองเนี่ยเขาจะมี CPU processor แบบ 4 core นะครับรุ่นตัว T3L Plus สามารถแสดงหน้าจอนะครับพร้อมกันทั้ง YouTube และ Google Map ในเวลาเดียวกันได้เลย แล้วก็ยังมี ROM ขนาด 32 กิก ซึ่ง ROM 32 กิกเนี่ยนะฮะก็จะทำให้เราลงแอปพลิเคชันได้มากมายนะครับหลายหลากนะครับหลาย 10 แอป ไม่ว่าจะเป็นแอปเกี่ยวกับเรื่องของตัว YouTube Google Maps หรือประเภทที่เป็นเพลงแบบสตรีมมิ่งเพลงนะครับเช่นตัว JOOX Music หรือว่า Spotify หรือว่าในลักษณะของการสตรีมมิ่งหนังนะครับอาจจะเป็น Netflix นะฮะหรือว่าฟังวิทยุออนไลน์ หรือดูทีวีออนไลน์ประเภท Look TV อะไรเงี้ยก็สามารถโหลดมานะครับผ่าน Play Store ได้ ในเนื้อจอของเขาเนี่ยฮะก็จะเป็นเนื้อจอแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเฟรมพลาสติกนะครับ ซึ่งเป็น ABS นะครับผสม PC นะครับที่ ชิ้นใหญ่นะครับ สีบรอนซ์เงินนะฮะแล้วก็มีช่องตอนนี้เราสามารถวางเก็บของได้นะครับ เล็กๆน้อยๆอยู่ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นแหลมลงมานะครับ ส่วนสวิตช์ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็ยังใช้งานปกติ ส่วนด้านนี้เป็นช่องแอร์แล้วก็ตัวมีช่องเล็กๆสำหรับปรับแอร์ซ้ายขวานะฮะปรับทิศทางของลมนี่เองนะครับ มาดูด้านหลังของตัวจอก็จะเป็นลักษณะของเฟรมที่ค่อนข้างที่จะดูสวยคลาสสิกนะฮะตัวเนื้อจอเป็นสีบรอนซ์ทองนะครับ แล้วก็มีตัวโครงสร้างที่ใหญ่ทีเดียวนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ก่อนนะฮะกิ๊บล็อก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ตรงกลาง 11 12 13 14 15 16 นะครับ ด้านบนมี 17 18 19 จุดนะครับ กิ๊บล็อกตัวนี้จะให้หักไม่ได้เลยนะครับ ชิ้นใดชิ้นหนึ่งหักก็จะเกิดเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บทำให้เกิดความรำคาญแล้วก็เสียหายทางด้านอารมณ์ในการขับขี่นะครับ เป็นอย่างนี้ครับเรามาดูอุปกรณ์ภายในของเขานะครับในชุดแรกที่เราจะเป็นต้องใช้ก็คือประเภทชุด canbus ของเขาเนี่ยนะครับบางทีบางรุ่นก็มี control พวงมาลัยมี control เรื่องของไฟฉุกเฉินต่างๆเนี่ยจะต้องใช้พวกอุปกรณ์ canbus นะครับของ Chevrolet Cruze เราขยายระบบ Entertainment สมบูรณ์แบบให้ได้ดียิ่งขึ้นโดยการเพิ่มชุด AV in AV out นะครับ Audio in Audio out แล้วก็มี Sub out อีกหนึ่งชุดนะครับเป็นแบบนี้ฮะสามารถเพิ่มลักษณะต่อ power amp ต่อ sub ตีตู้ได้เลยนะครับในชุดของเขาเราแถมกล้องถอยหลังมาให้นะครับก็มีกล้องให้เลือกอยู่หลายแบบทั้งแบบฝังหรือว่าแบบปีกผีเสื้อนะครับมีปลั๊กแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีชุดหัวปลั๊กกล้องที่เป็นแบบนี้นะครับมีสายยาวขนาด 5 เมตร เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยเราก็จะเห็นภาพกล้องถอยหลังขณะที่เราต้องการความปลอดภัยต่างๆด้วยครับสำหรับในการใช้ความบันเทิงแบบเดิมๆของ Chevrolet Cruze เนี่ยนะครับเราก็อาจจะเล่นแผ่น CD ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับเราก็อาจจะมาเล่นในลักษณะของไฟล์ที่เก็บใน Flash Drive นะครับหรือว่าใน Hard Disk External ทั้งประเภทไฟล์เพลงนะครับที่เป็น MP3 นะว่าไฟล์เพลงที่ละเอียดละเอียดนะครับประเภทที่เรียกว่า FLAC หรือ Wave นะครับสามารถต่อผ่าน USB ได้ทั้ง 2 ชุดเลยนะฮะเป็นอย่างนี้ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังสามารถเก็บเพลงที่เป็นลักษณะของไฟล์วิดีโอนะครับเก็บภาพยนตร์นะฮะไฟล์วิดีโอใส่ฮาร์ดดิสก์หรือแฟลชไดรฟ์แบบนี้ก็ได้นะครับตั้งแต่ 360p นะครับจนถึง 1080p ในไฟล์ที่เป็น .mp4 mp5 นะครับ AVI หรือ MKV ก็แล้วแต่ แล้วก็มาต่อผ่าน Flash Drive ช่วงนี้นะครับ โดยไม่ต้องผ่าน Hard Disk Player แบบที่ในร้านคอมพิวเตอร์เขาใช้กันนะครับ ก็สามารถนำมาเล่นในจอ Android ตัวนี้ได้เลยครับสำหรับใน USB อีกชุดหนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็ใช้เพื่อความเทิงประเภทที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ หรือว่าชาร์จตัว gadget ต่างๆนะครับ พวกแท็บเล็ตนะครับ หรือว่ากล้องดิจิตอลนะครับ แต่ในปัจจุบันเราได้พัฒนาการเพิ่มขึ้น เรามีชุดอุปกรณ์เสริม เรียกว่ากล้อง Android อัจฉริยะนะครับซึ่งเรียกว่าในรุ่นนี้เป็นของ MG 009นะครับจากบริษัท MICHIGA ใน MG 009เนี่ยก็จะได้กล้อง Android นะครับนำมาต่อเข้ากับตัวหัว USB นะครับชุดที่ 2 แล้วก็นำชุดนี้ไปติดที่กระจกนะครับหลังกระจกมองหลังตรงนี้นะฮะแล้วก็ในตัวกล้องตัวนี้จะไม่มีความร้อนเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถจะให้ภาพเนี่ยมาแสดงที่จอ Android นี้ก็ได้นะครับ ซึ่งในภาพนี้ก็จะบอกถึงสถานที่ที่เราขับนะครับอยู่ตลอดเวลา เช่นบอก latitude longitude นะครับ ซึ่งสามารถนำไปนะครับ map ที่ใน Google Map ได้นะครับ ซึ่งในกล้องตัวนี้ก็จะมีเสา GPS มาด้วยนะ แล้วก็อันที่ 2 คือเขาจะบอกวันเดือนปีนะครับ แล้วก็เวลาที่เราขับขี่ขณะตลอดเวลาด้วยนะครับ รวมทั้งถึงบอกความเร็วขณะที่เราขับขี่ด้วยนะครับ ยังบอกถึงเส้นแบ่งถนนนะครับ บอกว่าเวลาเราขับรถฉุกเฉินนะครับออกนอกเลนฉุกเฉินก็จะเกิดเสียงเตือน หรือมีรถแทรกเข้ามาก็จะเกิดเสียงดังเตือนเราอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะเราต่อกับตัวช่อง USB ชุดที่ 2 ถือว่าเป็นกล้องที่ดีมากนะครับ ซื้อเพิ่มในราคาเพียงแค่ 950 บาทแค่นั้นเองนะครับ ครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ดูตัวจอ Android ตรงรุ่น MICHIGA นะครับสำหรับตัว Chevrolet Cruze 2010 ถึง 2015 แล้วก็อยากจะดูรายละเอียดนะครับ ผลิตภัณฑ์แล้วก็อุปกรณ์ที่ชัดๆนะครับ ติดตามผมมานะครับ และสำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท MICHIGA นะครับที่มีรุ่นให้เลือกมากมาย 200 โมเดล สามารถใช้บริการเราได้ที่ P1 สาขาเชียงใหม่นะครับ โทรเข้ามาได้ที่ 0845260003 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carpromarket.com นะครับหรือยังสามารถแอดไลน์ได้ที่ 0845260003 เช่นกันนะครับ วันนี้ผมเอโก้ลาก่อนนะครับ บ๊ายบายฮะ
Here we go.